รีวิวบานอฟฟี่ นี่แบรนด์นี้ ครั้งแรกเลยแบรนด์นี้ เพิ่งสั่งมา ลองดูว่ามันอร่อยแค่ไหน อืม ให้ดูก่อน นี่หน้าช็อกโกแลต มีครีม มีคาราเมล กล้วยช็อกโกแลต แล้วก็แครกเกอร์อ๋อ แน่นๆ ลองตักก่อน อันนี้แบบ รีวิวตามจริงเลยนะ อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกว่าไม่อร่อย หืม อร่อย อร่อยจริง ไม่ได้โกหก ขออีกคำ นี่ อร่อยมาก ทุกคนต้องลองเลย นี่เพื่อเป็นการยืนยันให้แฟนเขากิน ที่รักลองกิน อร่อยไหม ให้ที่รักลองยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันอร่อยไหม ยืนยันตามจริงเลยนะที่รัก เป็นไง อร่อยเนาะ คือแบบมันไม่หวานเยอะไปอ่ะ มันไม่หวานเลี่ยน อันนี้แบบกำลังพอดีทุกอย่างลงตัวฟิน แบบให้เยอะ กล้วยเต็มชิ้นเต็มคำ ช็อกโกแลตแน่น แครกเกอร์กรอบ สุดยอดทุกคน ถ้าใครอยากลอง แบรนด์นี้นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์เนี่ย ซื้อเอง รีวิวเอง กินเอง อร่อยเอง ใครอยากลองก็อันนี้ได้เลย